ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองยี่สิบนะคะ
ของวันพฤหัสที่สิบหก
เลข ของ ค่ะ
ผิดแผนนิดหน่อย
ใช่
ทีแรกว่าจะกลับตั้งแต่เมื่อวาน พอดี หนึ่งคือเหนื่อยด้วย แวะหาพ่อ แวะหาใครต่อใคร แวะหาสองบ้าน แล้ว น้องชายก็ไม่อยากให้กลับ เพราะว่า มันเริ่มเย็นแล้ว แล้วเมื่อวาน
อืม
พยากรณ์อากาศของ กองบินเขาแม่นด้วยไง เขาก็บอกว่าฝนมันจะตกหนัก ซึ่งพอเราตัดสินใจว่าจะไม่กลับนอนบ้านน้องชายคือเจ้าวิปปี้ สรุปฝนตกจริง ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกมาก เพราะว่า ก็ได้ นั่งคุย คิดถึงความหลังสนุกสนานกันกับวิป อยู่กันจนตีหนึ่ง
อืม
หลับอิ่มมาก เป็นวันแรกในทริปนี้ เป็นครั้งแรกในทริปนี้ที่นอนตื่นเก้าโมงเช้า ปกติจะตื่นหกโมง ก็เลยอ่ะชาร์จแบตกันมาเต็มที่ ก็วิปออกไปทำงานแต่เช้าเนาะ
อืม
ก็เลยทิ้งให้น้องกวางสะใภ้คนสวยของบ้านเป็นคนดูแล พามาทานของอร่อยมื้อเที่ยง เสร็จแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
เป็นข้าวซอยที่ข้าวซอยที่คนเชียงใหม่เขาทาน
เขาเรียกว่า ข้าวซอย ยังไม่ใช่ข้าวซอยยูทูบเบอร์
เป็นข้าวซอยคนเมืองทานนะคะ
เอ่อทำให้เรายังได้รับ ความ อร่อยอร่อยอย่างเต็มที่ แล้วก็เป็นดั้งเดิมจริงๆ แล้วก็รอไม่นาน
อืม
บริการก็ดี แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ยูทูบเบอร์เข้าเยอะๆอย่างเงี้ยเป็นร้านดังนะ ก็จะเหมือนกับร้านทั่วๆไปที่ถามว่ารสชาติอร่อยไหม ก็อร่อยละโอเคแหละ แต่ว่าก็เวลาคนเขาตั้งความหวังมาทานแล้วมันก็จะอาจจะผิดหวังก็ได้ ซึ่งร้านนี้เราไม่ได้ตั้งความหวังอะไรมาก แต่ อร่อย เด็ด
ใช่
จริง
อืม
ไว้โอกาสหน้าจะพาไปรีวิว เอาวันนี้
โอเค
วันนี้หิวก็เลยไม่ได้รีวิวอะไรเลย
แต่เรามีถ่ายวิดีโอไว้เดี๋ยวรอดู
โอเคเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงไว้ให้ท้ายคลิป
โอเคค่ะ
นะครับโอเค ขับรถก่อน
เดินทางปลอดภัยนะคะเราทั้งสองบ๊ายบาย เย็นย่ำก็ทำเพลงแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะคะ
เอ่อกำลังจะมุ่งหน้าเข้านครสวรรค์ เลยกำแพงเพชรมาแล้ว พยายามทำเวลาเพราะเดี๋ยวมันจะมืดซะก่อน
หิวเนาะ
หิวจะไปหาของอร่อยกินแถวนครสวรรค์
โอเค แสงสวย หิวแล้ว กิน เค เอฟ ซี ก่อนกลับ
เค เอฟ ซี นะ
ใช่แต่ถ้า
เขาบอกว่า เค เอฟ ซี นครสวรรค์อร่อยที่สุดใช่ไหม
เหรอ <laughs>
แหมมาถึงนครสวรรค์กิน เค เอฟ ซี
ก็หิวเนาะเดี๋ยวว่าพี่บอยก็จะกินชายสี่ปะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าใช้สี่ ไม่รู้มันมีไก่หรือเปล่าก็ไม่รู้
นครสวรรค์อร่อย
เออ
เพราะว่าเผื่อเราง่วงเราก็กาแฟกันอีกคนละแก้วเนาะ
ก็ซัดยาวมาเลย จากเชียงใหม่นะฮะ มาถึงที่นี่ โอเค
ไปเข้าห้องน้ำกัน